สุดยอดการแปลงโฉม Christian Bale กับการทุ่มสุดตัวเพื่อบทบาท Christian Bale คือนักแสดงที่ขึ้นชื่อเรื่องความทุ่มเทในการเปลี่ยนแปลงร่างกาย เพื่อบทบาทอย่างไม่น่าเชื่อ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่หลายคนพูดถึงบ่อยที่สุดคงหนีไม่พ้นการลดน้ำหนักอย่างมหาศาล ในภาพยนตร์เรื่อง The Machinist ในปี 2004 แต่รู้กันไหมครับว่าการแปลงโฉมที่ใหญ่ที่สุดจริงๆแล้วของเขาเนี่ยกลับไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ นั่นคือการลดน้ำหนักถึง 70 ปอนด์เพื่อรับบทภาพยนตร์เรื่อง Ford v Ferrari ซึ่งถือว่ามากกว่าตอน The Machinist ซะอีก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะดูไม่สะดุดตาเท่า เพราะตัวละครเคนไมล์สที่เขาแสดงอยู่ในช่วงที่ชีวิตค่อนข้างประสบความสำเร็จทำให้การลดน้ำหนักดูไม่น่าตกใจ เท่ากับภาพลักษณ์ผอมโซของเขาใน The Machinist ที่รับบทเป็นชายป่วยที่นอนไม่หลับ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือ ก่อนหน้าที่เขาจะถ่ายทำ Ford v Ferrari เพียงนิดเดียว เบลได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นกว่า 40 ปอนด์เพื่อรับบทเป็นดิกชีนี่ในภาพยนตร์เรื่อง Vice นั่นหมายความว่าเขาแปลงโฉมแบบหักโหมเลยทีเดียว แทนที่จะเลือกวิธีง่ายๆ อย่างการใส่ชุดพิเศษ เพื่อให้ดูตัวใหญ่ขึ้น เบลกลับทุ่มเทอย่างเต็มที่ด้วยการเพิ่มน้ำหนักจริงๆ รวมถึงการกินพายเยอะๆ จากนั้นเขาก็ลดน้ำหนักกลับมาเท่าเดิม ก่อนที่ภาพยนตร์จะออกฉายด้วยซ้ำ ตลอดอาชีพการแสดง เบลผ่านการเปลี่ยนแปลงร่างกายมานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็น The Fighter ในปี 2010 ที่ลดน้ำหนักตัวเองต่ำสุดในอาชีพเหลือ 145 ปอนด์ ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัล Academy Award หรือ American Hustle ในปี 2013 ที่ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาประมาณ 230 ปอนด์ จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Academy Award อีกครั้ง Christian Bale ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉมตัวจริง ความทุ่มเทเหล่านี้ไม่ใช่แค่การแสดง แต่คือศิลปะที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่น่าจดจำที่สุดในโลกฮอลลีวูดอย่างไร้ข้อกังขา